พาเพื่อนๆมาดู L4018 กันบ้างนะครับผม เกาะโบมาจากอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับ นี่เลย อ๋อ ไป มันพน้องจรวดนะครับวันนี้ ใส่ไปแล้ว2คันนะครับ เหลือคันพน้องจรวดแล้วเราจะไปเสริมเอาข้างบนนะครับตอนนี้ก็ฝนตกลงมาอีกแล้วนะครับ โอ้เสียงนิ่มนะ เสียง
เข้ายางมันติดเข้าแล้ว มันโอ้
<laughs> มันนะครับไป โอ้เสียงนี่จะได้เลย เดี๋ยวทำพี่ของ โบได้ติดมาเท่าไหร่ครับนี่ ติดมาเท่าไหร่ ฮะ
หมื่นกว่า
หมื่นกว่า เป็นตัวสเต็ปไหน
โค้งซิ่งสเต็ป 2
อ๋อโข่งซิ่งสเต็ป 2นะครับ โอ้สเต็ปยอดนิยมนะครับผม โอ้หมื่นกว่าบาทเสียงหวานด้วยนะครับ มาจากอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับ นี่เสียงนะ โข่งซิ่งสเต็ป 2สูตร ยอดนิยมนะครับแถวนี้เขาจะใช้แบบนี้กันนะครับ แต่บางคนก็ มันแล้วแต่คนนะครับบางคนก็เอาสเต็ปธรรมดานะครับ อ๋อ อ๋อ
มาตรงนี้มาตรงนี้
ไปครับเดี๋ยวขอค้นก่อน ขอทำงานก่อนนะครับ ว่าไงพี่เป๊ะวันนี้ได้ไหมครับมิดโกนนี่ ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้บ่
ทำไม่ได้ไม่กอมผมจะให้ความมีดนี้ อะไรเปิดมา ไปทางเดินได้พี่ เปิดมา ลองพึ่งเจอบังโอมนั่นแหละ เดี๋ยวเก็บ แล้วสับอาหาร เนี่ยมองไปสามไปสาม
ไปแบบนิ่มๆนะครับผมไม่ได้เร่งเครื่องมากนะครับ แบบนี้มันจะไม่ค่อยฟรีเท่าไหร่นะครับเวลาลงนะครับถ้าเราเร่งเครื่องมากเวลามันฟรีแล้วลงนี่ ถ้าเหยียบคลัตช์ไม่ทันก็เรียบร้อยนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าดินแถวนี้เหมือนแถวบ้านผมหรือเปล่านะครับ ใส่ไปคนละตัน คนละตันหน่อยๆนะครับประมาณตันเอ็ดนะครับ ตันเอ็ดตันสองนะครับประมาณนี้แหละ มารถ 4 คันก็พอดีนะครับคนละกระบะมืดนะครับนี่ก็เหลืออยู่นะครับ ถ้าใส่3 คันก็ต้องแบกขึ้นทางนะครับจะช้าหน่อย